อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา อ่าขึ้น นะคะ คู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเชิงเส้นสองตัวแปร นะเราจะมาดูว่าคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเนี่ยคือคู่อันดับแบบไหนนะคะ อ่าเขาบอกว่าเมื่อนะคะ เมื่อเรากำหนดนะสมการเชิงเส้นสองตัวแปรให้นะ เราสามารถหาคู่อันดับ x y นะที่เมื่อแทนค่า x และค่า y ในสมการแล้วทำให้สมการเป็นจริง นะโดยการกำหนดค่า x ในสมการแล้วหาค่า y อย่างเช่นนะเขากำหนดสมการมาให้คือ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะแล้วเราก็กำหนดค่า x เป็น ลบหนึ่งนะเมื่อกำหนดค่า x เป็นลบหนึ่งก็แทน x ด้วยลบหนึ่งลงในสมการเพื่อหาค่า y นะอ่ะลองแทนดู อ่าจากสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์อ่าเราแทน x ด้วยลบหนึ่งก็จะได้เป็น สอง คูณลบหนึ่ง ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะคะเมื่อแทน x ลงไปเราก็หาค่า y นะเพราะสมการก็จะเหลือตัวแปรเดียวคือ y ก็แก้สมการหาค่า y นะคะ อ่ะลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองลบสองลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะ ลบสองกับลบสิบสอง นะรวมกันก็เหลือ เหลือลบ สาม วาย บวก สิบ เท่ากับศูนย์นะคะ ต่อไปเราต้องการให้เหลือ y ตัวเดียวเราจะหาค่า y นะคะเราก็เอาพจน์ที่มี y ไว้เอาลบอ่าเอาลบ สาม วาย ไว้แล้วก็เอาเอาสิบมาข้างนี้ก็เป็นลบสิบนะคะศูนย์ลบสิบก็ได้ลบสิบอ่าต่อไปให้เหลือ y ตัวเดียวก็กำจัดลบสามลบสามคูณอยู่ก็เอาลบสามหารนะคะก็เป็นสิบส่วนลบสาม สิบส่วนลบสามลบหารลบได้บวกก็กลายเป็น สิบส่วนสามนั่นเอง นะคะก็จะได้ y เท่ากับ สิบส่วนสามนะ y ก็มีค่าเท่ากับสิบส่วนสามนะคะ ทีนี้เมื่อได้ y เท่ากับสิบส่วนสามแล้วนะคะเราจะเห็นว่าเมื่อเราแทน x ด้วยลบหนึ่งนะเราจะได้ค่า y เป็นสิบส่วนสาม นะคะทีนี้ ในในสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ นะคะเราเอาค่า x และค่า y ที่เราหาได้เมื่อกี้นะค่า x ก็คือตัวที่เราแทนค่าเมื่อกี้นะคะแล้ว y ที่เราหามาได้เมื่อกี้เอาทั้งสองค่านี้ นะทั้ง x ทั้ง y เนี่ยมาแทนค่าลงในสมการเดิม นะมาแทนค่าลงในสมการเดิมดูซิจะเป็นยังไงอ่ะเมื่อเราแทนค่านะคะ อ่า สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เราแทนค่าทั้งสองค่านะคะทั้ง x ทั้ง y x คือแทนเป็น แทนเป็นลบหนึ่ง ก็เป็นสองคูณลบหนึ่งลบสามคูณ y y เราแทนเป็นสิบส่วนสามนะคะแล้วก็บวกสิบสองเท่ากับศูนย์นะคะแทน x เป็นลบหนึ่งแทน y เป็นสิบส่วนสามลงในสมการเดิมนะคะก็ปรากฏว่าเมื่อแทนลงไปปุ๊บอ่านะคะตอนนี้ตัดกันเนาะสามหารสามได้หนึ่ง หนึ่งคูณอะไรมีค่าเท่ากับตัวเดิมอ่าทางนี้มันจะกลายเป็นลบสองอ่าลบหนึ่งคูณสิบก็ได้ลบสิบเนาะแล้วก็บวกสิบสองเท่ากับศูนย์จะเห็นว่านะคะเนี่ยลบสองแล้วก็ลบสิบก็เป็นลบสิบสองถูกไหมคะลบสิบสองบวกสิบสองก็ได้เท่ากับศูนย์เพราะนั้นสมการของเราข้างนี้ก็ได้ศูนย์ข้างนี้ก็ได้ศูนย์นะศูนย์เท่ากับศูนย์เป็นจริงอ่าเท่ากับศูนย์เป็นจริงก็แปลว่าเมื่อเราแทน x และ y ทั้งสองค่าเมื่อกี้ลงในสมการทำให้สมการเป็นจริงนั่นแปลว่านะคู่อันดับนะค่า x และค่า y เมื่อกี้ก็คือคู่อันดับ x y อ่าเราจะเรียกว่าคู่อันดับ x ก็คือลบหนึ่งเมื่อกี้ y ก็คือสิบส่วนสามคู่อันดับสิบส่วนสามเนี่ยอ่าเราจะเรียกว่าเป็นคู่อันดับที่นะเรียกว่าเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะเรียกว่าเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเพราะว่าแทนค่าลงไปแล้วทั้ง x ทั้ง y แทนลงไปแล้วทำให้สมการนั้นเป็นจริงนะคะอ่าเนื่องจากคู่อันดับอ่านอกจากคู่อันดับลบหนึ่งเศษสิบส่วนสามแล้วนะนะเรายังสามารถหาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนี้ได้อีกนะอีกมากมายอีกมากมายก็คือเมื่อเรากำหนดค่า x ค่าหนึ่งลงไปในสมการแทนค่า x ลงไปในสมการเราก็จะหาค่า y ค่าหนึ่งออกมาได้เสมอและค่า x และค่า y ทั้งทั้งสองค่านี้มันก็จะเป็นคู่อันดับ x y ที่ที่สอดคล้องกับสมการนะคะก็คือเมื่อแทนค่าทั้ง x ทั้ง y ลงไปแล้วสมการนั้นก็จะเป็นจริงทั้งคู่นะคะอย่างเช่นอ่าลองอีกค่าหนึ่งนะคะเราแทน x เป็นศูนย์นะแทน x ศูนย์ลงในสมการเดิมอ่าลองซิอ่าสมการคือ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์เมื่อแทน x เป็นศูนย์ก็จะเป็นสองคูณศูนย์นะสองคูณศูนย์ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะคะสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ก็เหลือลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ก็เหลือลบ สาม วาย เท่ากับลบ สิบสอง ก็เหลือ y เท่ากับลบ สิบสอง ส่วนลบสามนะคะลบหารลบได้บวกก็เหลือเหลือสี่ถูกไหมคะก็เหลือ y เท่ากับสี่นะได้ y เท่ากับสี่นะดังนั้นคู่อันดับนะ x ศูนย์เมื่อกี้นะคะ y เป็นสี่คู่อันดับ x ศูนย์ y สี่ คือคู่อันดับศูนย์ สี่นะ ก็ถือว่าเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ สอง x ลบ สาม y บวก สิบสอง ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่าทีนี้ถ้าเราแทน x เป็นหนึ่งล่ะอ่าแทน x เป็นหนึ่งลงในสมการเดิมนะคะ เราก็แทน x ลงไป สมการคือ สอง x ลบ สาม y บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์อ่ะเมื่อเราแทน x เป็นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสองคูณหนึ่งลบ สาม y บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ อ่ามันก็เป็นสองคูณหนึ่งได้สอง สองลบ สาม y บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะคะ อ่า สองบวกกับ สิบสอง ก็เป็น สิบสี่ ถูกไหมคะ ก็เป็นลบ สาม y บวก สิบสี่ เท่ากับศูนย์ ก็แปลว่า ลบ สาม y เท่ากับลบ สิบสี่ นะคะก็แปลว่า y เท่ากับ นะคะ อ่า y เท่ากับลบ สิบสี่ ส่วนลบ สาม ถูกไหมคะ อ่าคูณอยู่ก็มาหารเนาะอ่ะลบหารลบได้บวกก็แปลว่า y เท่ากับ สิบสี่ ส่วนสาม นะคะดังนั้นก็แปลว่าคู่อันดับ นะคู่อันดับเมื่อกี้เราแทน x เป็น แทน x เป็นหนึ่งนะคะเราได้ y เป็น สิบสี่ ส่วนสาม คู่อันดับหนึ่ง สิบสี่ ส่วนสามนะคะก็ถือว่าเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ สอง x ลบ สาม y บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะทีนี้ เมื่อเรานำคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ สอง x ลบ สาม y บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ เช่นคู่อันดับเมื่อกี้ที่เราหามาแล้วนะคะคือคู่แรกคือ คือเท่าไหร่จำไม่ได้ไปดู อ่า ลบหนึ่งกับสิบส่วนสามนะคะคู่แรก อ่าลบหนึ่งกับสิบส่วนสาม แล้วก็คู่ที่สองก็คือศูนย์ สี่ แล้วเมื่อกี้คู่สุดท้ายก็คือ หนึ่งกับสิบสี่ส่วนสามนะคะเมื่อเรา เอาคู่อันดับทั้งสามคู่อันดับนี้ ที่เราหาเมื่อกี้นะคะแล้วมันเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนี้ทั้งหมดเลย นะคะมาเขียนกราฟเราก็จะได้กราฟเป็นจุดที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน อ่าดูนะว่ามันเป็นจุดที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันไหมอ่าเราก็มาเขียนกราฟดู อ่าคู่แรกนะคะ อ่า x ลบหนึ่งไปดูซิ x ลบหนึ่งแกน x ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ x ลบหนึ่งตรงกับ y เป็นสิบส่วนสาม สิบส่วนสามอยู่ตรงไหน สิบส่วนสามนักเรียนก็ บางทีเป็นเศษส่วนบางคนนึกไม่ออกสิบส่วนสามถ้านึกไม่ออกให้นักเรียนทำเป็นจำนวนคละ จำนวนคละมันเท่ากับเอาสามไปหารสิบได้สาม สามได้เก้า เศษหนึ่งส่วนสามก็คือสามกับอีกหนึ่งส่วนสามนะคะ สามกว่ากว่า อ่า y เป็นสามกว่าๆสามอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า นี่คือสามนะคะ เลยสามไปอีกหนึ่งในสาม อ่า ตรงนี้ช่องนี้ถึงช่องนี้คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งช่อง หนึ่ง หนึ่งค่า ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้หนึ่งในสาม หนึ่งในสามก็แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันเนี่ย หนึ่ง สอง เนี่ย แบ่งเป็นหนึ่งส่วน สองส่วน แล้วก็สามส่วนนะคะ หนึ่งในสามก็ประมาณนี้เนาะ หนึ่งในสามประมาณนี้ เพราะนั้นค่า y ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า y อยู่ประมาณนี้ ส่วน x เป็นลบหนึ่งก็ อ่า ตรงนี้ ถูกไหมคะ เพราะนั้นพิกัดจะอยู่ตรงนี้พอดี อ่า จุดของคู่อันดับก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า ครูใส่ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปคู่อันดับที่สองนะ x ศูนย์ y สี่ อ่า x ศูนย์ก็ตรงนี้เลย x ศูนย์นะ x ศูนย์ แต่ y เป็นสี่ y สี่ก็ตรงนี้ ถูกไหมคะ x ศูนย์ตรงนี้ เพราะนั้นก็คือตรงนี้พอดี อ่า x ศูนย์ y สี่ ต่อไป อ่า คู่สุดท้าย x หนึ่ง y สิบสี่ ส่วนสาม x หนึ่งเนี่ยพอจะรู้ตรงนี้ สิบสี่ ส่วนสามนะเท่าไหร่ อ่า ก็ทำเป็นจำนวนคละเหมือนเดิมจะได้รู้นะคะ สิบสี่ ส่วนสาม เอาสามหารสาม สามเป็นเก้า สามสี่ สิบสอง อ่า สามสี่ สิบสอง เศษสอง ส่วนสาม สี่กว่าๆนะคะ สี่ เศษสอง ส่วนสาม อ่า ค่า y อ่า y สี่ ตรงนี้ แต่เลยสี่ไปอีกสองในสาม สองในสาม อ่า ช่องนี้เราต้องแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน สองในสามก็หนึ่ง สองก็ประมาณนี้ ถูกไหมคะ สองในสามประมาณนี้ อ่า เพราะฉะนั้นค่า y ก็จะอยู่ประมาณ สี่กว่าๆ สี่กับอีกสองในสาม ก็ประมาณนี้ ส่วนค่า x x เป็นหนึ่งก็ตรงนี้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพิกัดมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า เราก็ใส่พิกัดประมาณนี้ อุ้ย อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า จะเห็นว่า นะ เราก็จะเห็นว่า นะคะ คู่อันดับที่เราเอามาเขียนเนี่ย ซึ่งทั้งสามคู่อันดับเนี่ย เป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนี้ จะเห็นว่ามันเรียงอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันเนี่ย นะ ถ้าเอาไม้บรรทัดทาบนะ มันก็จะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันเลยนะคะ เป็นจุดที่เรียงอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน อ่ะ โอเค อันนี้เขียนให้ดูแหละ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราลองมาดูนะ เอ่อ เขาบอกว่านักเรียนทราบมาแล้วว่านะคะ ถ้า ไม่ระบุเงื่อนไขของค่า x และค่า y เนี่ย นะของ x และ y ในสมการ นะในสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์เนี่ย ให้ถือว่า x และ y เป็นจำนวนจริงคำว่าไม่ระบุเงื่อนไขก็คือว่าเขาไม่ได้บอกว่าค่า x และค่า y ที่อยู่ในสมการเนี่ยว่า x เป็นจำนวนอะไร y เป็นจำนวนอะไร เช่นเขาไม่ได้บอกว่า x เป็นจำนวนเต็ม y เป็นจำนวนเต็ม หรือ x เป็นจำนวนเต็มบวก y เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยเขาไม่ได้ระบุอะไรมาเลย ก็ให้สรุปได้เลยว่านะให้ถือเลยว่านะให้ยึดถือปฏิบัติหรือเป็นเป็นแนวปฏิบัติเดียวกันเลยว่า ถ้าเขาไม่ได้ระบุเงื่อนไขค่า x ค่า y มาให้ นะให้ถือว่า x กับ y เป็นจำนวนจริงใดๆ ก็คือ x ก็เป็นจำนวนจริง y ก็เป็นจำนวนจริงนะคะ นั่นหมายความว่านะ ยังมีคู่อันดับที่เป็นคู่อันดับ x y นะอีกมากมายที่เป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนี้ เพราะเนื่องจาก x ก็เป็นจำนวนจริง y ก็เป็นจำนวนจริงถูกไหมคะจำนวนจริงมีตั้งเยอะตั้งแยะ มีเยอะแยะมากมาย อันที่จริงแล้วอ่ะไม่ใช่เฉพาะจำนวนจริงนะ ถ้าจะแค่แค่จำนวนเต็มก็เยอะแยะมากมายเนี่ยนะอันนี้เป็นจำนวนจริงแปลว่ามันเยอะมากนะคะ นับไม่ถ้วนเลยแหละนะใช่ไหมคะ ที่เราจะสามารถนะ หาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนี้ได้ คือมันจะมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และจุดพิกัดของคู่อันดับ x y เหล่านี้อ่ะก็จะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับ อ่า อยู่ในอยู่บนเส้นตรงเดียวกันกับกราฟของสมการ หมายความว่าคู่อันดับอีกมากมายที่สอดคล้องกับสมการเนี้ย ก็คือว่าเมื่อเราแทนค่า x ค่าใดก็ตามลงไปจำนวนจริงจำนวนหนึ่งแทนลงไป นะ x คือจำนวนจริงถูกไหมคะคือเรากำหนด x เป็นจำนวนจริงค่าใดค่าหนึ่งแทนลงไปเราก็จะได้ค่า y อีกค่าหนึ่งออกมาเสมอ แปลว่าเราสามารถหาคู่อันดับ x y ที่สอดคล้องกับสมการนี้ได้เสมอ นะคะเพราะนั้นไม่ว่าจะหยิบ x เป็นจำนวนจริงใดๆก็ตามมันก็จะมีจำนวนจริง y อีกตัวหนึ่งที่มาเป็นคู่อันดับ x y ที่สอดคล้องกับสมการนี้ นะซึ่งจะนับไม่ถ้วนเลยนะอันนี้ที่เรายกตัวอย่างมาแค่บางค่าถูกไหมคะเมื่อกี้คือแค่สามจุด นะเราแทนค่า x แค่สามจุดเราก็ได้ y แค่สามค่าออกมาก็คือได้สามคู่อันดับด้วยสามจุด แต่อ่ะทีนี้ เวลาเขียนกราฟเมื่อกี้ครูเขียนให้ดูแล้วนะอันนี้จุด ลบหนึ่งกับสิบส่วนสามอ่าอยู่ตรงนี้ x ลบหนึ่งอันนี้มันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นักเรียน ลบหนึ่ง สิบส่วนสามก็คือสามกว่าๆนะตรงนี้แล้วก็ศูนย์ สี่ตรงนี้นะคะแล้วก็ นะศูนย์ สี่ตรงนี้แล้วก็หนึ่ง เศษสิบสี่ส่วน ส่วนสามก็ตรงนี้ เรียงกันเป็นแนวเส้นตรงทีนี้ อ่ะจุดที่เราเขียนเนี่ยมันแค่สามจุดแต่นักเรียนจะเห็นว่าในแนวเส้นตรงเดียวกันเนี่ยมันจะมีจุดอีกมากมายนับไม่ถ้วน นะคะจุดอีกมากมายนับไม่ถ้วนซึ่งจุดต่อจุดกลายเป็นเส้น เนี่ย จุดอีกมากมายนับไม่ถ้วนที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับคู่อันดับสามคู่อันดับที่เราหามาเมื่อกี้ นะนับไม่ถ้วนซึ่งจุดต่อจุดจุดต่อจุดก็กลายเป็นกลายเป็นเส้น นะคะเพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นหนึ่งมันจะมีจุดที่เป็นคู่อันดับที่เรียงต่อกันนับไม่ถ้วนเลย นะแสดงว่ามันมี จุดหรือคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนี้มากมายนับไม่ถ้วน นะคะ อ่ะ ทีนี้ เขาบอกในทางกลับกันนะคะเมื่อมีจุดใดๆ ที่อยู่บน กราฟของสมการ นะมีจุดใดๆจุดหนึ่งที่อยู่บนกราฟของสมการพิกัดของจุดเหล่านั้นจะเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ อ่าแปลว่าเมื่อเราหยิบจุดขึ้นมาหนึ่งจุด เช่นเราหยิบจุดนี้ขึ้นมา จุดนี้คือ x เป็น อ่า x เป็นเท่าไหร่ x เป็นสาม จุดนี้คือ x เป็นสามนะแต่ y เป็นหก อันนี้พิมพ์ผิดนะเนี่ย x เป็นสามนะคะ x สาม y หกหยิบจุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันเนี่ย ที่อยู่บนกราฟหยิบจุดนี้ขึ้นมาลองดูซิมันสอดคล้องกับสมการไหม อ่าหยิบขึ้นมาเพื่อจะดูว่ามันเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการไหมซึ่งมันเป็นจุดที่อยู่บนกราฟหยิบขึ้นมาอ่า x เป็นสาม y เป็นหกแล้วก็เอา x กับ y ไปแทนค่าลงในสมการดูซิว่าสมการจะเป็นจริงไหมนะคะอ่าลองดู จากสมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์อ่า เมื่อเราแทน x เป็น นะ x เป็นสาม y เป็นหกนะแทน x เป็นสามลบสามคูณ y y คือหก บวกสิบสองลงไป นะแล้วหาผลลัพธ์ออกมาแล้วดูซิว่า อ่าสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยตาชั่งเนี่ย สองข้างมาชั่งดูว่ามันเท่ากันไหมถ้ามันเท่ากันก็แปลว่ามันเป็นจริงนะถ้ามันไม่เท่ากันก็แปลว่ามันเป็นเท็จนะคะอ่า คูณปุ๊บอ่าสอง สามเป็นหก สาม คูณกับลบหกก็สาม หก สิบแปด อ่าบวกสิบสองเท่ากับศูนย์ไหมเอ่ย อ่าหกบวกสิบสองได้สิบแปด สิบแปดลบสิบแปดได้ศูนย์พอดีใช่ไหมคะข้างนี้ก็ศูนย์ นะข้างนี้ก็เท่ากับศูนย์เป็นจริงนะคะ เป็นจริง นะแทนแล้วจะเห็นว่า เมื่อเราหยิบจุดขึ้นมาหนึ่งจุดจุดนั้นเป็นจุดที่อยู่บนกราฟที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับ กับสมการนี้นะคะ ก็ แสดงว่า นะก็จะแสดงว่าคู่อันดับ นะคู่อันดับเมื่อกี้คือคู่อันดับสามกับหก นะ เป็น คู่อันดับ เป็นคู่อันดับ ที่ สอดคล้อง กับสมการ สอง x ลบ สาม y บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์นะ นะ อ่า จุด แปลว่า แปลว่าจุดทุกจุด อ่า สรุปง่ายๆนะ แปลว่าจุดทุกจุดที่อยู่บน นะ จุดทุกจุดที่อยู่บน บนเส้นตรงเนี้ย เราหยิบจุดใดขึ้นมาสักจุดหนึ่งนะ หยิบขึ้นมาหนึ่งคู่อันดับหรือหนึ่งจุดเนี่ย จุดจุดนั้นน่ะ มันก็จะเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเสมอ นะ เมื่อเราหยิบจุดนั้นขึ้นมาแทนค่าดูก็จะเห็นว่ามันจะสอดคล้องกับสมการก็คือทำให้สมการนั้นเป็นจริงเสมอนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง อ่ะ ตัวอย่างเขาบอกว่าให้เรานะคะตรวจสอบว่าจุด อ่า จุดที่กำหนดพิกัดต่อไปนี้นะ ก็คือที่ ที่กำหนดคู่อันดับมาให้เนี่ย อยู่บนกราฟของนะ อยู่บนกราฟเส้นตรงของสมการเชิงเส้นที่กำหนดให้หรือไม่นะ เป็นจุดที่อยู่บนกราฟของเส้นตรงที่กำหนดให้หรือไม่ อ่า ถ้ามันเป็นจุดที่อยู่บนกราฟของเส้นตรงที่กำหนดให้ แปลว่ามันก็ต้องเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ ถูกไหมคะ แปลว่ามันต้องเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ คำว่าสอดคล้องกับสมการก็คือเมื่อเราแทนค่าทั้งค่า x และค่า y ลงในสมการแล้วจะทำให้สมการนั้นเป็นจริงนะคะ อ่ะ ลองดูเนาะ โจทย์กำหนดคู่อันดับมาให้สองคู่อันดับให้เราตรวจสอบนะ ว่ามันเป็นจุดที่อยู่บนกราฟของสมการเชิงเส้นอันนี้ไหมนะคะ เพราะนั้นเราก็ตรวจสอบโดยอ่านตรวจทีละคู่อันดับ เอาคู่อันดับแรกก่อน คู่อันดับแรกคือ สอง หนึ่ง คือแทน x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง เอ้ย แทน x เป็นสอง โทษที แทน y เป็นหนึ่ง ลงในสมการนะคะ อ่า x จากสมการ x บวก สอง y ลบ สี่ นะคะ แทน x เป็นสอง ก็เป็นสองบวกสองคูณ y y คือหนึ่ง ลบ สี่ อ่ะ ลืมเท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะ ลองแทนดูแล้วมันเป็นจริงไหม สอง อ่า นี้ก็คูณได้สอง ถูกไหมคะ ก็เป็นสองบวกสองลบสี่ เท่ากับศูนย์ไหมเอ่ย สองบวกสองได้สี่ สี่ลบสี่ก็เหลือศูนย์นะคะ ซึ่งข้างนี้ก็เป็นศูนย์ แปลว่าศูนย์เท่ากับศูนย์ก็เป็นจริง ก็คือมันเท่ากับศูนย์ก็แปลว่ามันเป็นจริงนั่นแหละนักเรียนนะคะ อ่า สรุปแล้วเมื่อแทนแล้วเป็นจริงก็แสดงว่าคู่อันดับนี้หรือพิกัดเนี้ย สอง หนึ่งเนี่ย เป็นเขาให้พิสูจน์ว่าอะไร เป็นจุดที่นะ เป็นจุดที่อยู่บนกราฟของสมการนะ เป็น จุดที่อยู่ บนกราฟ ของ สมการ สมการอะไรเอ่ย x บวก สอง วาย ลบ สี่ เท่ากับ ศูนย์นะคะ เป็นจุดที่อยู่บนกราฟของสมการ อ่ะ ต่อไป คู่อันดับคู่ที่สองที่เขาให้มาคือ ศูนย์ ลบ สาม ก็คือเราก็จะตรวจสอบโดยการแทน x เป็น ศูนย์ แทน y เป็นลบ สาม นี่แหละ นะ ลงในสมการ อ่ะ จะได้ อ่ะ แทนเลยเนาะ เพื่อไม่เสียเวลาแทนเลยนะคะ แทน x เป็น ศูนย์ ก็สมการนี้นะ แทน x เป็น ศูนย์ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวก สอง คูณ y y ในที่นี้คือลบ สาม อ่า เท่ากับ สี่ อ่า ตรวจสอบดูซิจริงไหม สองคูณลบสามได้เท่าไหร่อ่ะ ได้ลบหก ลบหกบวกศูนย์ก็ได้ลบหก ลบหกเท่ากับสี่ จริงหรือเท็จ เออ อันนี้เป็น เป็นเท็จใช่ไหมคะ ไม่จริง อ่า ลบหกเท่ากับสี่ เป็นเท็จไม่จริง ก็แปลว่า ถ้ามันไม่จริง ก็แปลว่ามันไม่ใช่จุดที่สอดคล้องกับสมการ เมื่อมันไม่ใช่จุดที่สอดคล้องกับสมการ ก็แปลว่ามัน มันไม่ได้เป็นจุดที่อยู่บนกราฟของสมการ อ่า จุด ไม่อยู่ บน กราฟของ สมการ อ่า x บวก สอง วาย ลบ สี่ เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ก็แปลว่าจุดนี้ นะ ไม่อยู่บนกราฟของสมการ อ่ะ สรุป สรุปสั้นๆนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ นะ คู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเชิงเส้น สอง ตัวแปร คำว่าคู่อันดับที่สอดคล้องคือคู่อันดับ x y ใดๆก็ตาม เมื่อเราแทนค่า x และค่า y ลงในสมการแล้วต้องทำให้สมการนั้น เป็นจริง อ่า ต้องทำให้สมการเป็นจริง ถึงจะเรียกว่าคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ และคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการทุกคู่ ทุกคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเมื่อเราเขียนกราฟ คู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการทุกคู่จะเป็นจุดที่ อยู่บนกราฟของสมการ นะคะ เป็นจุดที่เรียงต่อกัน เป็นเส้นตรง อ่า เส้นตรงนั้นก็คือกราฟของสมการ นะคะ อันนี้คือข้อสรุปเนาะ สรุปสั้นๆวันนี้ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ให้เรียนไปทำแบบฝึกหัดต่อเนาะ สำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ